และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่งาน BigMotorSale และเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะได้วาร์ปพริตตี้มาสักกี่คน ไปดูกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ Honda นะครับและนี่เราอยู่กับพริตตี้สาวคนสวยนะครับเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ เฟิร์นค่ะ
อันนี้ผมจะมีคำถามถามพี่ครับระหว่างจะให้รีวิวสเปครถที่พี่ชอบหรือรีวิวสเปคพี่จะเลือกอะไรครับ
อยากรู้อันไหนคะ
ใจก็อยากรู้สเปคพี่เลยครับเผื่อคนดูชอบเผื่อคนดูชอบนี่ถามเผื่อแทนคนดูนะ
โอเคโอเค ถ้าสเปคหนูก็ ชอบคนเฮฮาค่ะ เป็นคนตลก เป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อันอันนี้คือคำล้อแล้ว
ขับรอครับอันนี้ขับรอ
อ๋อ เป็นคนตลก เป็นคนตลก
รีวิวสเปครถคร่าวๆให้หน่อยนะครับ
สเปครถนะคะ อันนี้ก็คือ Monkey ค่ะ เป็นตัว limited ของปีนี้นะคะเปิดจองแล้ว แล้วก็มาจองกันได้แล้วค่ะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ
และทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดวาร์ปพี่เขาสะดวกเปิดวาร์ปให้ครับ
ได้ค่ะ สะดวก ไอ จี เฟิร์นเฟ่ค่ะ F E R N F E A A ค่ะฝาก follow ด้วยนะคะ
ไหนขึ้นมา อ่าครับผมและทีนี้นะครับสเปครถนี้ก็ดีแล้วแต่ผมว่ารวมๆแล้วเนี่ยพี่น่าจะเป็นสเปคผมนะครับเนี่ยพี่น่าจะเป็นสเปคผมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ Harley Davidson นะครับและตอนนี้เราอยู่กับพริตตี้สาวสวยสองคนนะครับอ่าเดี๋ยวเรามารู้จักทำความรู้จักกับเขากันดีกว่าครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อฟ้าค่ะ
ชื่ออุงอิงค่ะ
อ่าผมมีคำถามให้พวกพี่สองคนครับว่าให้เลือกระหว่างรีวิวสเปครถที่อยู่ข้างหน้านี้กับรีวิวสเปคที่พี่ชอบพี่จะเลือกอะไรครับ
สเปค ที่ชอบค่ะ
นี่แหละครับที่คนดูต้องการเอาเลยครับ
สเปคที่ชอบนะคะจะเป็นสูงๆขาวๆนะคะตี๋ๆหน่อยๆนะ
ผมนี่ตีไหมครับ
อุ๊ยตามองเห็นหรือเปล่า อะไรเข้าตา อุ๊ยสงสัยอะไรเข้าตาแล้ว
ตีกว่านี้จะบอกแล้วนะและพี่คนนึงนะครับ เรารีวิวสเปครถหรือว่าสเปคคนดี
สเปครถดีกว่า ก็จะชอบแบบแนวแบบสปอร์ตสปอร์ตคันเล็กๆ เพราะว่าชอบความแรงแล้วก็เร็ว
ผิวไหวอะไรอย่างนี้
ใช่
ดิจิตอลไม่ใช่ครับหลอกแบบดิจิตอล เดี๋ยวแจกวาร์ปพี่ๆกันหน่อยนะครับอ่าอยากให้ขึ้นตรงไหนนี่ชี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวคนตัดต่อทำงานเอง
ได้ค่ะ ชื่อ ไอ จี นะคะ F A H ช่องกลมแล้วก็ F O R F U N ค่ะ
เอาคนนี้ต่อครับ
ชื่อ ไอ จี นะคะสวีทอิงค่ะ สวีทที่แปลว่าความหวาน แล้วก็อิง A I N G ค่ะ
จากที่ดูมาเนี่ยทั้งสเปครถทั้งสเปคคนเนี่ยผมว่าพวกพี่เนี่ยสเปคผมเลยนะครับ หุยหุย ใช่ โอเคครับ อ่าทีนี้เราไปบูธอื่นกันดีกว่า ขอบคุณครับ
โตครับ เดินเดินช้าหน่อยพี่ อ่าเล่นท่าเล่นท่าหน่อยนึงมองหาสาวขอทำท่าแบบมือมองหาด้วยพี่อ่า
เดี๋ยวมองนะเขาหาว่าบ้า ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่บูธรถไฟฟ้าพลังงานสะอาดนะครับนั่นก็คือเดโก้และ พี่พริตตี้คนสวยชื่ออะไรครับ
กิฟซี่ขยี้ใจค่ะ เป็นชื่อในวงการนะ
และชื่อนอกวงการล่ะครับ
ก็กิฟซี่เหมือนเดิม
กิฟซี่กับกิฟซี่นะครับผมมีคำถามมาถามพี่กิฟซี่นะครับว่าระหว่างรีวิวสเปครถข้างๆหรือจะสเปคคนที่พี่ชอบพี่จะเลือกอะไรครับ
จริงๆเนี่ยสเปครถกับสเปคคนอะเป็นสเปคเดียวกันเลย ก็คืออึดถึกและทนค่ะเหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์พลังงานไฟฟ้าแบบนี้แล้วก็สเปคผู้ชายที่ชอบก็ต้องอึดถึกทนเหมือนกันค่ะ
มีขาวๆหน่อยไหมครับขาว
ขาวๆได้ข้างๆก็ได้
แหลมเลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาแจกวาร์ปของพี่กิฟซี่กันนะครับพี่ชี้ได้เลยครับอยากให้วาร์ปขึ้นตรงไหน
ตรงนี้แล้วกันค่ะ กิบบุจุด พี นะคะ จี ไอ บี บี ยู ดอท พี ค่ะแล้วก็ติดตามมาได้เลย
เดี๋ยวฝากพี่กิฟซี่ไว้ด้วยนะครับและ ขอบคุณมากครับ อ่า ขอไปพี่ไอ้เหี้ย อ่าขอโทษนะครับอ๋อมีคำถามมาครับเออคือว่าพี่ชอบผมไหมครับเอ้ยไม่ใช่ อ่าพี่โสดไหมครับ
อยู่ที่คนถามค่ะ โสดไม่โสดอยู่ที่คนถามต้องลองทักมาดูนะ
คนดูรอลุ้นได้เลยครับนี่เดี๋ยวผมเป็นคน test ให้ขอบคุณครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่บูธฟอร์ดนะครับและนี่คือพริตตี้สาวสุดสวยสองคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
และเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันดีกว่าครับ
ค่ะชื่อตุ๊กตาค่ะ ชื่อกิฟค่ะ
พี่กิฟพี่ตุ๊กตาครับผมมีคำถามมาถามพี่ครับว่า ระหว่างรีวิวสเปครถที่ชอบกับสเปคผู้ชายที่ใช่พี่จะเลือกอะไรครับ
เราอยู่ในงานรถแล้วก็ต้องรีวิวสเปคผู้ชายที่ใช่ค่ะ
คนดูกำลังต้องการครับ
สเปคผู้ชายที่ใช่หน้าตาไม่ต้องขอพร้อมเปย์อย่างเดียว
โอ้ยเป๋าตังโล่งอยู่เลยด้วย เดี๋ยวข้ามข้ามไปอีกคนเลยดีกว่าครับ
มีเวลาให้ take care ดีค่ะ
ไม่มีนาฬิกาซะด้วย แต่เดี๋ยวซื้อให้ได้ครับ
ได้เลย
เป๋าตังโล่งอยู่เลยด้วยและเดี๋ยวเรามาแจกวาร์ปเดียวครับอ่าพี่สามารถชี้ได้เลยครับว่าอยากให้ขึ้นวาร์ปตรงไหน
ก็ขึ้นวาร์ปตรงนี้ก็ได้
อืมเดี๋ยวขึ้นที่ใจเลยนะครับแล้วแล้วเดี๋ยวเอาผมไปอยู่ที่ใจเขาด้วย และพี่สามแจกวาร์ปได้เลยครับอยากให้ขึ้นตรงไหนบอกเลย
ขึ้นที่เดียวกันค่ะขึ้นที่ใจได้เลย
ขอบคุณมากครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่กับบูธของซิกเกอร์และนี่พริตตี้สาวที่คอยดูแลบูธนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเขากันดีกว่าพี่ชื่ออะไรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อพรีมนะคะ
อ่าพี่พรีมครับผมมีคำถามให้ครับระหว่างรีวิวสเปครถข้างๆกับรีวิวสเปคที่พี่ชอบพี่จะเลือกอะไรครับ
รีวิวสเปคที่ชอบค่ะ
คนดูน่าจะต้องการนะครับ บอกเลยครับ
แบบนี้ค่ะแบบนี้ค่ะแบบนี้ค่ะ
อุ้ย
สูงหล่อขาวตี๋หุ่นดีมีซิกแพค
แหม
เหมือนเปียบเลย
อืมผมนี่ใช่เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่เลย เห็นแล้วใจละลาย
แหมผมทำตัวไม่ถูกเลยเนี่ยทีนี้ และทีนี้นะครับพี่พีมช่วยแจกวาร์ปให้หน่อยครับ
ค่ะก็ ไอ จี Premcess นะคะ P R E M E C E S S ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่บูธเปอร์โย และนี่คือพริตตี้สาวสุดสวยนะครับ พี่ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อกุลค่ะ
ผมมีคำถามมาถามนะครับว่าระหว่างเลือกรีวิวสเปครถที่ชอบกับเลือกสเปคผู้ชายที่ใช่พี่จะเลือกอะไรครับ
ต้องสเปคผู้ชายอยู่แล้วค่ะ
บอกมาเลยครับ ผมรอฟังอยู่
สเปคหล่อก็สเปคสูงสูงอะตัวใหญ่ๆ ชอบแบบผิวเข้มๆหน่อยเฮ้ยทำไมดู เปลี่ยนจากเมื่อกี้ <laughs> ทำไมดูเปลี่ยนจากเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้สูงขนาดนี้นะอยู่ดีก็สูง
เพิ่งต่อส้นมา
เออสูงสูงชอบแบบสูงสูงดูลุยๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ผิวเข้ม
ๆแหมเดี๋ยวไปตากแดดสักหน่อยน่าจะดี
ไม่น่าหน่อยนะจะน่าจะเยอะ
อู้ยผมอ๋อผมขาวไปเหรอเนี่ย
ขาวไปขาวไป
เดี๋ยวพี่ช่วยแจกวาร์ปได้ไหมครับ สามารถจิ้มได้เลยครับว่าอยากขึ้นตรงไหนผม
ตรงไหน
อยากขึ้นตรงไหนก็ได้ครับ
เอาแบบเต็มๆจอเลยได้ไหม
อุ้ย
ปิดบังหน้าไปเลยค่ะ
อืม
บังหน้าได้เลย
มันจะไม่เห็นความสวยพี่ดิครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเห็นที่อื่น
อ่างั้นขึ้นเลยครับอยากให้ขึ้นตรงนี้นะครับ
ตรงนี้ได้เลยค่ะ
อ่าต้องขอบคุณมากนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับบูธยามาฮ่านะครับพี่สาวคนสวยข้างๆผมเนี่ยเขาเป็นใครเรามาติดตามกันครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแชมป์นะคะ
อ่าพี่แชมป์ครับผมอยากจะทราบว่าพี่เนี่ยมีสเปครถที่เป็นสเปครถในใจของพี่ไหมครับ
สเปครถในใจค่ะไม่มีอ่ะ
อ่าไม่มีแต่ว่าสเปคพี่อ่ะคือผมนะเอ้ยไม่ใช่แล้วแต่สเปคผมอะคือพี่นะครับ อ่าพี่แชมป์ครับทีนี้ผมอยากให้พี่แชมป์เนี่ยช่วยเชิญชวนผู้ชมที่ดูคลิปอยู่อ่าให้มาร่วมงานแล้วก็มาเยี่ยมชมบูธพี่หน่อยครับ
งาน BigMotorSale นะคะ มีวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ หนึ่ง กันยายนนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาหาแชมป์ได้ที่บูธยามาฮ่านะคะ ทางบูธของเราเนี่ยมีเปิดตัวรถรุ่นใหม่ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมมารับชมมาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่บูธยามาฮ่าค่ะ
ครับผมขอบคุณพี่แชมป์มากครับ